ครับทุกคนมาเรามาอีกตามาเราอย่าไปกลัวครับโอ้ระด่านนี้ ปกติพี่เป็นแต่คนป่าคนไล่ น้องชายนำพี่ด้วยละกันเฮ้ย พี่มีสองเลเซอร์เลยนะ double laser ว่ะ แต่พี่ไม่มีกระสุน เดี๋ยวเดี๋ยว พี่กลางมันท้ายก่อนนี่แล้วปืนพี่อย่างเฟี้ยวอ่ะปืนพี่อย่างเฟี้ยวด้วยอ่ะพูดตรงๆ เดี๋ยวพี่ขอฟาร์มก่อนนะปืนเฟี้ยวขอฟาร์มก่อน ผมเตรียม smoke smoke มาเยอะมาก โอเคเผื่อเป็นปืนลองได้อยู่ ให้เพื่อนเคลียร์ไปนะ ไปน้องชายพร้อมพร้อมลุยยัง พร้อมลุยก็ไป พี่ไม่พร้อมพี่ไม่พร้อมพี่พูดเล่นไอ้น้องอ่ะหยอกหยอกหยอก ไปครับเราจะรอดหรือเปล่า อยู่อยู่หลังนี้สุดครับน้อง โอเคมีเป้าล่อแล้วเอ้ยเบอร์สี่น่าจะเล่นเป็นว่ะ เอ้ยเอ้ยเบอร์สี่น่าจะเล่นเป็นว่ะ ปิดเลเซอร์ก่อน ผมขอตามเบอร์สี่ดีกว่าครับ ผู้ช่ำชอง เฮ้ย ไอ้นี่มามันก็ ฆ่าคนได้เลยเหรอคนหรือบอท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  เฮ้ยผมตามพี่เบอร์สองดีกว่าเอ้ยเอ้ยพี่เบอร์สองผมโดน บอทครับบอทครับพี่เบอร์สองผมโดนบอทผมก็โดนบอทยิง โอเคใจเย็น อย่าเปิดประตูมาก็พอเปิดประตูมาพี่แตกแค่นั้นแหละพี่ปั๊มยาอยู่ โอเคสวยไม่สวย เอ้ย เอ้ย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 พี่เล่นอยู่พี่เล่นอยู่ไอ้น้องแล้วของจริงไง มันจะมาฟงมาแฟดอะไรยังไม่โดนสักนัด พี่สโมคให้ ผมอยากได้ของกับพี่ชาย เฮ้ยผมอยากได้ปืนนี้ว่ะขโมยเลยแล้วกัน ผมมาเพื่อขโมย ไอ้นี่มันเซตแบบ เซตน้อยนะ ใช้ เอ เค เหรอตัวเนี้ย โอ้ผมไม่เห็น ฮู้ฮู้ พี่เบอร์สี่ลุยเลยครับพี่ พี่เบอร์สี่ลุยเลยครับ ผมตามพี่ชายอยู่แล้ว พร้อมยังพร้อมยังพี่ชายผมเปิดแล้วนะ
Thanks.
ไปครับพี่ชายผมเช็คให้แล้ว ผมเช็คก่อนโอเคเกือบเต็มนะ เลเซอร์มันก็ดีนะ แต่ว่ามันจะเปิดจุดเกินไปหรือเปล่า แบบพวกมุมเมิมอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมเดินตามหลังเพราะว่าถ้าโดนยิง <laughs> พี่ชายโดนยิงก่อนไง เฮ้ยนี่คนปะเนี่ย เฮ้ยนี่เพื่อนเรานี่ นี่หมายเฟนนี่ คนนะเมื่อกี้ ผมขอเช็คก่อน โอเคเมื่อกี้คนนะ วิ่งผ่านไปเลย ต้องการอะไรเอ่ย ต้องการอะไรเอ่ย ยาหรือเปล่า ผ้าพันแผล ผมรอพี่ชายอยู่พี่ชาย ปั๊มไป การอะไรล่ะ สิ่งมาจากด้านไหนอะ ต้องการบางสิ่ง แล้วพี่ชายต้องการอะไร พี่ชายไหวอยู่แล้ว ผมเชื่อใจ พี่ชายผมหาย พี่ชายผมหาย ผมไม่เห็นเบอร์พี่ชายผม อ๋อ ตกใจหมดเลยพี่ชาย โอ้โห เมื่อกี้มันมีคนรอดนะ เอ๊ะ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ก็ครบแล้วนี่หว่า แล้วเมื่อกี้ศพใครเอ่ย พี่ชายไหวปะเนี่ย พี่ชายต้องการอะไร พูดแล้วไม่ตอบ <laughs> ผมขอเสียสละเอง ผมอยากยิงบอท เฮ้ย ข้างล่างเหรอ เขายิงอะไรกันเมื่อกี้ เสียงใกล้มาก แต่ไม่มีใครเลย ข้างนอก อืม ไม่ชินแบบนี้ด้วยดิ โอเค ผมตามพี่ชายแล้วกัน พี่ชายเบอร์สี่ ผมจะมีแบบอยากปั๊มกระสุนน่ะ ก็คืออยากใส่กระสุนก่อน ผมอยากใส่กระสุนนะพี่ชายแป๊บนึงนะ ผมเก็บ dog tag ใครมาไม่รู้เว้ย เออเฮ้ยชื่อน่าจะ จีนปะ หรือญี่ปุ่น เฮ้ยเอ้ยโอ้แสดงว่าคนนี้ผมฆ่าได้ดิไปชื่อผมมา RuBisCo แน่นอนพี่ของจริงน้อง โอเค ผมไปหาพี่เบอร์สี่ดีกว่า โอเคผมจะออกละ ผมไม่มั่นใจแล้วว่าผมจะอยู่รอดได้อีกนานขนาดไหน ใจคนหรือเปล่าพี่ชายออกก่อนเถอะพี่ชาย ผมเปิดแมทก่อนนะครับลิ้น เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพี่ชายเบอร์สามผมโดน อย่าตายนะพี่ ตรงนี้ โอ้ อ้ นอนอยู่ เขานอนอยู่เมื่อกี้
Thanks.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่ชาย ตรงไหนอะ ลุยเลยไหมลุยเลยไหมลุยเลยไหม ไหนอะ เฮ้ยตรงนี้ไม่มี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  นี่เราเล่นอะไรเนี่ย ผมไม่ได้ฟาร์มเลยคนผมไม่ได้ฟาร์มเลยทุกคน ผมวิ่งเล่นหมดเลยเนี่ย <laughs> เป็นครั้งแรกที่อยู่รอดนานขนาดนี้ เอาผมจะออกละ อืม อืม ยืนกันอย่างนี้โดนระเบิดก็ตายดิครับ เฮ้ย พี ซี กองทัพ ขอของดีๆหน่อยเถอะผมเกลือตลอดเลยพี่ชาย นั่นแหละ โอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ ไอ้น้องพี่ของจริงพี่ขอหมวกแล้วกันนะ หมวกไหนแจ๋วดี โอ้โห คนไทยด้วยพี่ขอโทษนะคนไทยพี่ขอโทษด้วยนะเฮ้ยมันฟาร์มเร็วจังวะ
Enemy detected.
ฟาร์มเร็วจัด ฟาร์มเร็วจัด ผมเจ็บปะเนี่ย smoke ก่อนไหม smoke ก่อนแล้วกัน อุ้ย นี่คนคนคน ไม่รู้ผมผมร้อง ผมร้อง กระสุนผมหมดละ โอเค ผมได้หมวกมาละ หมวกเซรามิก โอ้ผมปั๊มจนหมดเลยปะเนี่ย โอ้ โอ้ my god ผมจะปิดประตูปั๊มยาแต่บอทันแล้วครับ <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู